สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับ Gingerhair ARPG วันนี้เป็นเวลาประมาณ สิบ ชั่วโมงก่อนลีก สามจุดสองหก เปิดนะครับ หลายคนที่ดู stream มาหลาย ๆ วันยังสงสัยว่าทำไมยังไม่ลง Build Starter สักที เพราะว่าผมตัดสินใจอย่างหนึ่งไม่ได้ แต่ว่าตอนนี้คิดว่าตัดสินใจได้แล้วนะครับ เอ่อ สามจุดสองหก นะครับ ลีกนี้ผมจะเล่น Templar นะครับ ซ้อมมาแคมเปญใน stream ทั้งหมด สี่ รอบ นอก stream หนึ่ง รอบ รวมเป็น ห้า รอบ เวลาที่ดีที่สุดอยู่ที่ สี่ ชั่วโมง ห้าสิบสาม นาที ซึ่งสำหรับผมถือว่าเร็วมาก ปกติผมเป็นคนวิ่งแคมเปญช้ามากนะครับ ไม่เคยซ้อม ซ้อมไว้อยู่ที่ สี่ ชั่วโมง ห้าสิบสาม นาที Inquisitor นะครับ ย้ำก่อน ก่อนที่จะเข้าไปสู่รายละเอียดของคลิป ถ้า part นี้ไม่ถูกใจนะครับ จะได้ไม่ต้องดูต่อประหยัดเวลา ผมไปส่งแค่จบแคมเปญนะครับ หลังจากจบแคมเปญ ผมบอก build ที่ผมจะเล่น แต่ผมไม่แนะนำให้เล่น build ที่ผมจะเล่น เพราะว่าผมคิดว่ามี build ที่ดีกว่า และผมจะบอกว่า build ที่ดีกว่า ไปทางไหนนะครับ แนะนำให้ไปเล่นนะฮะอย่างหนึ่งแล้วกัน ผมรู้สึกว่าผมบังเอิญบ่อยมากตั้งแต่ PoE สอง เปิด ก่อนหน้านี้ไม่เคย แต่ตั้งแต่ PoE สอง เปิด build ที่ผม cover จะมี content creator คนหนึ่งที่เก่งมากๆ cover ตลอดนะครับ ซึ่งเขาไม่ได้ก๊อปผม แล้วผมสัญญาว่าผมไม่ได้ก๊อปเขา แต่มันบังเอิญตรงกันตลอด ลีกนี้เขาไม่ได้จะเล่น Inquisitor แต่เขาทำ build Inquisitor ออกมา ก่อน stream ผมมีโอกาสได้ไปนั่งดู และพอดูแล้วผมรู้เลยว่ามันเป็น build ที่ดีที่ดีกว่า safe กว่า build ที่ผมจะเล่น เพราะฉะนั้นผมจะบอกให้ไปเล่น build เขาแทนนะครับเขาไม่ได้ start build นั้น แต่เขาทำไกด์ไว้ค่อนข้างละเอียดคนนั้นก็คือแลนซ์นะครับกัปตันแลนซ์หลายๆคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมไปส่งแค่ครึ่งทาง ครึ่งทางก็คือจบ Act สิบหลังจากนั้นผมจะบอกว่าผมจะทำอะไร แต่ผมไม่แนะนำให้ตามผมมานะครับ โอเคเเริ่มต้น อย่างแรกทำไมต้องเป็น Templar นะครับ ผมมองไปที่คลาสที่มี สาม Ascendancy ที่เก่งโดยเฉลี่ย เหตุผลเป็นเพราะว่าในอนาคตถ้ามันไม่ work นะครับ เราสามารถหนีไป Ascendancy ข้างๆ ได้ตลอด เพราะใน PoE หนึ่ง เรารี Ascendancy ได้ตลอด และมากไปกว่านั้น เรายังสามารถนะครับใช้จูพิเศษนะครับที่ขโมยพลังของ Ascendancy ข้างเคียงมาใช้ได้หนึ่ง node นะครับทำให้ Templar น่าสนใจมาก เพราะว่านอกจาก Inquisitor ที่แข็งแกร่งมากๆแล้วนะครับ Hierophant แล้วก็ Guardian มี node ดีๆ เยอะมากนะครับ Hierophant และ Guardian มี node ดีๆ เยอะมาก แต่ทำไมเริ่มเป็น Inquisitor เราอยากได้พลัง ต้นเกมของ Inquisitor Inquisitor เป็นคลาสที่เก่งต้นเกม และ scale สูง late game ดูแปลกมาก ดูไม่ค่อย balance เท่าไหร่ แต่มันเป็นอย่างนั้นนะครับมาเป็นคลาสที่เก่งเร็วต้นเกมได้ damage สูง แล้วก็ late game scale ได้สูงนะครับ มันมี node อย่าง crit ง่าย crit ตาม stat นะครับ crit ignore resistance นะครับ เป็น สอง node หลักๆ ที่ Inquisitor แทบทุกตัวต้องใช้อยู่แล้ว และมากไปกว่านั้นมี Battle Mage นะครับ มีเอ่อ Con Ground ซึ่งเป็น node ต้นเกมที่แข็งแกร่งมากๆ สอง node นะครับถ้าไม่ชอบ playstyle ของ Inquisitor รู้สึกว่าบางไป ผมก็แนะนำเป็น Hierophant นะครับ ต้นเกมก็จะมีชีวิตที่ง่ายมากนะครับ Minimum Endurance สี่ Minimum Power สี่ ไอ้ Part Endurance ไม่ได้ช่วยเท่าไหร่หรอก แต่ไอ้ Part Power ไม่ได้ช่วยเท่าไหร่ แต่ Part Endurance แข็งแกร่งมาก เพราะฉะนั้นโครงบิวที่จะเล่นเล่นอะไรก็ได้นะครับ เล่นไปเอาอะไรก็ได้นะครับ จะเล่น Guardian ตั้งแต่เริ่มก็ได้ แต่ไม่จำเป็นต้องเล่น Fire Starter ถ้าเล่น Guardian จะเล่น Summon Raging Spirit นะครับ ก็ง่ายดี แต่ว่าโครงบิวที่จะเล่นเนี่ยจะเล่น Ascendancy อะไรก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน ไม่มี node ที่จำเป็นต้องใช้ในการวิ่ง Act นะครับ โอเคพอเราตัดสินใจเลือก Ascendancy ได้แล้วนะครับสำหรับ สามจุดสองหก เราจะมาที่ สอง เวอร์ชันที่ผมคิดว่าน่าจะง่ายในช่วงต้นลีกนะครับ เราก็จะมีเวอร์ชัน Energy Blade นะครับ แล้วก็เวอร์ชัน Self Cast Brand นะครับทำไมต้องเป็น สอง skill ตระกูลนี้ เพราะว่าเป็น สอง ตระกูล skill ที่ damage สูงนะครับ เท่าที่ผมไปดูมา Energy Blade สูงกว่าเยอะนะครับ แลกมากับ setup ที่ต้อง specific พอสมควรนะครับ คุณต้องมีของประกอบ อย่างที่บอกมี Content Creator คนหนึ่งที่ cover ไปแล้วนะครับ และทำ build ไว้ดีนะครับ เขาเชี่ยวชาญ build ทำนองนี้มากๆ ก็คือ Lance นะครับ กัปตัน Lance เดี๋ยวผมจะทิ้งคลิปไว้ให้ด้านล่างนะครับสำหรับเวอร์ชัน Energy Blade นะครับ พอจบเนื้อเรื่องก็จะสตาร์ทด้วย Sanctum หรือ Heist นะย้ำเตือน Sanctum โดน nerf มา เพราะฉะนั้นนะครับไปชั่งน้ำหนักเอาเองว่าคุ้มที่จะเริ่ม Sanctum ไหม แต่ปกตินะครับก็จะเริ่มด้วย Heist นะครับ build ที่มี damage ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ Defensive Layer ค่อนข้างดีนะครับ เริ่ม Heist มันก็จะเก็บ Currency ได้ง่าย ส่วนเวอร์ชันที่ผมจะเล่นนะครับ ก็จะเป็น Self Cast Brand ไม่ Energy Blade นะครับ ก็จะเป็น Heist Map แล้วก็ถ้างบประมาณถึงก็จะเป็น Boss Carry Brand ที่ดีที่สุดณปัจจุบันนะครับ ก็ยังคงเป็น Penance Brand of Dissipation นะครับ scale ดี damage สูง damage เป้าเดี่ยวสูง ข้อเสียคือเป็น gem Transfigure นะครับ ก็ต้องวิ่งแลบหรือซื้อเอานะ แล้วก็ข้อเสียคือ AOE เคลียร์ไม่ค่อยดีนะครับ แก้ได้ด้วยเอฟเฟกต์ระเบิดต่างๆนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันที่ปลายทางนะครับ ที่ปลายทาง week สองนะครับ เราก็จะเข้าสู่ build แบบเดียวกันทั้งหมดนะครับ ก็คือ Energy Blade ซึ่งผมคิดว่าเป็น build spell ที่แข็งแกร่งที่สุดในเกมณปัจจุบัน Archmage โดน nerf มา เพราะฉะนั้นผมว่าณปัจจุบันภาษี Energy Blade ดีกว่ามากๆนะครับ Energy Blade เนี่ยเราเล่นได้หลายทาง Cast on Crit Cast on Crit Brand นะครับ skill ที่ผมสนใจ skill หนึ่งก็คือ Incinerate of Venting นะครับ My Cast on Crit My ผสมคู่ได้หมดนะครับในนี้นะครับกับ E-Blade แต่ว่ามันใช้ currency ค่อนข้างเยอะกว่าจะไปเป็นเวอร์ชันนั้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นแยกทางเก็บ currency เนี่ยก็จะไปคนละทางกันนะ E-Blade ตั้งแต่ต้นนะ Sanctum Heist นะครับ เก็บ map เก็บ boss นะ Self Cast Brand ไม่ E-Blade นะครับ เริ่ม Heist ไป map ไล่ boss ไม่ว่าจะเป็น Destructive Play นะครับ เก็บ Void Stone นะ Set up Penance Brand แล้วก็เข้า End Game นะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยคงมาตายที่ E-Blade เหมือนกัน แล้วผมบอกเลยว่าเอ่อเวอร์ชันไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไม่ว่าจะเป็น E-Blade มีหลาย ๆ คนทำ เพราะฉะนั้นคิดว่ามาฝากไว้ที่ Act สิบ กับ Inquisitor คนดูน่าจะไม่เหงาจนเกินไปคำเตือนก็คือเทียบกับ starter ที่เคยทำใน PoE ทั้ง หนึ่ง และ สอง นี่น่าจะเป็น build ที่เปียโนที่สุดเท่าที่เคยทำมานะครับเปียโนแล้ว performance มันออกมาดี แต่สุดท้ายมันก็เปียโนเปียโนคืออะไรนะครับ build ที่มือซ้ายของคุณไม่ว่างสักนิ้วเลยนะครับ ต้องกดหลายปุ่มมาก ๆ เพื่อทำให้ประสิทธิภาพของ build มันออกมา ต้องยอมรับว่า skill spell นะครับไม่ได้เด่นในช่วงต้นเกมมากนักนะเวอร์ชัน Energy Blade เท่าที่ดูดูดี แต่ spell ทั่วไปไม่ได้เด่นเท่า skill ปาขวด หรือว่า skill ที่เป็น meta ในการวิ่งแคมเปญอยู่ตอนนี้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่กดหลายปุ่มนะครับคุณจะมีเวลาเล่นแคมเปญที่นานนะครับถ้าใครอยากอยู่แคมเปญนานๆไม่มายการกดหลายเออก็ก็ไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องการกดหลายปุ่มนะครับทีนี้เรามาดูรายละเอียดเรื่อง Act แต่ละ Act กันนะครับใน PoB นะครับทางด้านซ้ายล่างจะมีแยกไว้เป็นส่วนๆนะครับในเกี่ยวกับ Skill Tree นะครับเราก็จะเริ่มใช้พลังของการเป็น Fire Caster ใน Act หนึ่งนะครับถามว่าคิด Skill Point ยังไงปกติแล้วเนี่ยในแต่ละ Act นะครับ map สุดท้ายเลเวลเท่าไหร่ ผมจะเอา map นั้นลบสามนะครับและนั่นคือเลเวลของ Act นั้นนะ map สุดท้ายเลเวลเท่าไหร่เอา map นั้นลบสามโดยประมาณนะครับเพราะฉะนั้นอย่างแรกนะครับเราจะไปเอา node ที่เสริม damage ให้เร็วที่สุดนะเราจะได้ node damage ที่สำคัญที่สุดในบิวช่วงแรกนะครับตอน Act สอง node นั้นก็คือ Mastery ของไฟนะครับ Critical Strike วาง Ignite ไม่ได้ แต่นะครับฮิตที่โดนศัตรูที่ติด Ignite ทำ damage แรงขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็น Boost Damage ที่แรงมากๆนะครับแล้วพอ Act สามนะครับก่อนที่เราจะใช้ Brand นะครับเราก็จะมาเอา Elemental Overload นะครับ More Elemental Damage with Hit นะครับ แต่ crit ไม่ทำ damage เพิ่มนะครับ แล้วก็เริ่มลากออร่านิดหนึ่งเพราะเราจะ stack ออร่า ออร่าที่เราจะใช้ประโยชน์หลักๆ ในช่วงต้นเกมจะมีอยู่ สาม ออร่านะครับ Clarity เพื่อทำให้คุณไม่ต้องกดขวด mana บ่อย กดบ้าง แต่ไม่ต้องกดบ่อย Vitality เพื่อทำให้คุณเล่นง่ายนะครับ ไม่ต้องกดขวดเลือด ตายน้อยลง และออร่าที่สามนะครับจะเป็นออร่าช่วยเก็บเลเวลนะครับ ก็คือ Herald of Thunder นะครับ ซึ่งเราจะเปิด สาม ออร่านะครับ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนเป็น Brand นะพอเราไปเปลี่ยนเป็น Brand ที่ท้าย Act สาม ตัวละครเลเวล ยี่สิบแปด นะครับ ขึ้นไปเราก็จะอัพ node Rune Binder นะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ย เราใช้ สาม skill ในการทำ damage ก็คือ Rolling Magma นะครับ ซึ่งจะเป็น skill ที่คุณได้ฟรีนะครับ Flame Wall ซึ่งก็จะเป็น skill ที่คุณได้ฟรีนะครับ และอีก skill หนึ่งก็คือ Holy Flame Totem นะครับ ซึ่งจะเป็น skill ที่คุณต้องซื้อมา ในตรง skill set นะครับ ก็จะบอกไว้อยู่ว่า skill ที่ใช้มีอะไรบ้าง skill ส่วนใหญ่ได้ฟรี แต่บาง skill ที่ไม่ได้มีนะครับ คุณต้องไปซื้อมานะครับเเดี๋ยวผมจะลิงก์วิธีการวิ่ง Act นะครับ วิ่งไปพร้อมกับตัวอย่างก็ได้ หรือว่าถ้าเริ่มตีสามหลังดูคลิปนี้ก็วิ่งไปพร้อมผมเลยก็ได้นะครับ มีอะไรสงสัยก็จะได้ถามมาเลยนะครับ Power Spike ของเราจะเริ่มขึ้นที่ level ยี่สิบแปด หลังจากเราเปลี่ยน Setup จาก Rolling Magma ซึ่งเป็น skill ที่ต้องหยุดยืนตีนะครับ เป็น skill ที่แปะโดดแปะโดดได้อย่าง Armageddon Brand แล้วพอเราได้ Armageddon Brand ปุ๊บนะครับเลเวลที่ตาม map อยู่ค่อนข้างเยอะของเรา ก็จะห่างอยู่ประมาณ สาม นะครับ map level เท่าไหร่เราก็จะห่างอยู่ สาม ซึ่งเป็น range ที่ดีและไม่โดน level penalty นะครับ แน่นอนว่า Armageddon Brand เป็น skill damage หมู่ที่ดี แต่ในด้าน damage เดี่ยวมันไม่ได้ดีนะนะครับ เพราะฉะนั้น skill ที่เราเลือกมาช่วยก็คือ Firestorm นะครับ Firestorm เป็น skill ที่แรงมากๆ มี สอง เวอร์ชันของ Firestorm นะครับ มีเวอร์ชัน Unleash ซึ่งลองแล้วว่า work กับอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ ใส่เข้าไปเพิ่มให้แล้วกันนะคือ Spell Echo ซึ่งกำลังจะ buff มา คุณเลือกมาแค่ node เดียวนะครับ ว่าคุณจะเอา Unleash หรือ Spell Echo ไอ้ที่เหลือใช้เหมือนเดิมนะครับนะผมเปิดไว้แค่ สี่ นะครับ คุณจะเลือก Unleash ก็ได้ คุณจะเลือก Spell Echo ก็ได้ ราคาเท่ากันอยู่ที่ หนึ่ง Alchemy ทีนี้นะครับก็จะบอกไว้เลยว่า spell สุดท้ายนะครับ คุณก็ยังต้องกดหลายปุ่ม ถ้าอยากให้ performance ออกมาดี เวลาวิ่งปกตินะครับ เราจะแปะ Armageddon Brand ใส่มอน อารมณ์ประมาณนี้ แปะ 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 ไม่เห็นนะครับ เพราะปิด PoB โอเค กระโดด แปะ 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 นะครับ ลองไปดูใน map จริงนะตอนนี้เป็นตัวละครที่เพิ่งจบในเรื่องเวล หกสิบสี่ นะครับ play style มันจะเป็นเหมือนกันหมดเลยนะเพราะฉะนั้นลองดู เจอมอนนะครับ โดดไปเรื่อยๆ แปะนะครับ damage ลง แปะ นะครับ damage ลง โดดไป โดดไป แปะ คุณจะไม่ทำอะไรเลยนะครับ คุณจะไม่หยุดฆ่ามอน คุณจะไม่ทำอะไรทั้งนั้น ยกเว้นว่าคุณเจอ unique นะครับ มอน unique หรือบอสนะครับ ที่ต้องหยุดใช้ damage เพิ่ม part นี้ก็ดูเหมือนง่ายนะครับ แต่ไอ้ part ที่ดูเหมือนยากขึ้นเนี่ย คือเวลาเราเจอบอสนะครับ นอกจากการที่เราจะแปะ Armageddon Brand แล้วนะครับ เราจะใช้ Wave of Conviction นะครับ Curse แล้วก็ลง damage ด้วย Firestorm นะ เพราะฉะนั้นมีปุ่มที่ต้องกดเพิ่มมาค่อนข้างเยอะนะครับ ก็อาจจะไม่ถูกใจหลาย ๆ คนต้องขออภัยนะครับ แต่ถ้าอยากเล่นให้มันเต็มประสิทธิภาพของ skill ต้องทำแบบนี้นะครับสำหรับ lab นะครับ lab แรกที่เราจะเอานะครับออลองมาทุก node ละสำหรับ node แรกนะครับ node ที่ safe เนี่ยคือ Augury and Penitence แต่ว่า node ที่ทำให้คุณเล่นง่ายจริง ๆ นะครับ โดยเฉพาะถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ ผมคิดว่าคือ Sanctuary นะครับ lab แรก Sanctuary lab สอง Pious Path นะครับสอง node นี้จะทำให้เวลาคุณยืนเฉยๆ แล้วคุณถึกมากๆ แต่พลังของ Pious Path มันจะโชว์ตอนที่คุณเข้า Act แปด นะครับ เพราะว่าเป็น Act ที่ได้ lab สองนะครับ แล้วคุณมาอัพ Mind Over Matter นะครับ ตัวละครคุณจะอยู่ในสถานะที่ถึกมากๆ มากจนคุณไม่ควรจะกังวลกับการตาย นอกจากคุณจะ afk นะครับ จริงหรือเปล่า ลองดูนะครับ ยืนอยู่เฉยๆ ไม่ควรจะตาย เราไม่ได้ทำ damage มอน อันนี้ต้องบอกก่อนนะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณยืนอยู่เฉยๆให้มอนสิบกว่าตัวลุมตีเนี่ยไม่ปกติแล้ว แต่ยังมีจังหวะให้ react ค่อนข้างเยอะ เพราะว่า damage share ไปลงที่ Mind Over Matter นะครับ damage share ไปลงที่ Mind Over Matter บวกกับ Con Gao มัน heal เรา แล้วมัน heal อี เอส เราด้วยนะครับทำให้มันเป็นรากฐานที่ดีมากๆนะตั้งแต่ Act แปด เป็นต้นไป คุณจะรู้สึกว่าตัวละครคุณถึก และมากไปกว่านั้น มันจะเป็นพื้นฐานในการลง Heist Content ที่วัดว่าคุณถึกพอหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้น Lab สอง Act แปด Mind Over Matter นะครับ ค่อนข้างแข็งแกร่ง ทีนี้พอเรารู้ว่าผมอยากให้เราอัพ Mind Over Matter สิ่งที่คุณต้องเตรียมก็คือเกียร์คุณควรจะเป็นเกียร์อย่างน้อย Hybrid Energy Shield หมายความว่าเป็นเกียร์ที่ใช้ Int นะครับ ชุดที่ใช้ Int ซะเป็นส่วนมาก มันจะได้ง่าย ด้วยความที่เรามีชุดที่ใช้ Int เป็นส่วนมาก ผมตัด gem support ส่วนใหญ่ที่เป็นสีเขียวไปเกือบหมดเลย เพื่อทำให้มันง่าย เพื่อทำให้คุณใช้ gem แค่สีแดงกับสีฟ้า ยกเว้น Leap Slam ที่จะมี support สีเขียว สอง เม็ดนะครับออร่าอื่นๆนะครับ ไม่จำเป็นไม่ต้องกดนะครับกดก็ได้นะแล้วก็หลังจากนั้น Act เก้า Act สิบ ก็ไม่มีอะไรพิเศษแล้ว ก็ได้เป็นการเพิ่มเลือดนะครับ เพิ่ม resistance ของตัวละครทั่วๆไป Scale Elemental Damage นะ โจรนะครับ หรือว่า bandit เราจะช่วยอารีล่าเพื่อ resistance เพราะรู้สึกว่าง่ายที่สุดนะครับสำหรับการ progress ไปที่หลังจบแคมเปญนะครับหลายคนมั่นใจว่าตัวเองถึกหรือสเกลของได้ คุณจะหยิบ move speed มาก็ได้นะครับ หรือถ้าใครมองไปที่late game คุณจะหยิบเลือดก็ได้ แต่ผมแนะนำว่า resistance นะครับ หลังจากจบ จริงๆก่อนจบแคมเปญแป๊บหนึ่งด้วยซ้ำสิ่งที่คุณควรทำคือพอตัวละครคุณเวล หกสิบ ปุ๊บ เวล หกสิบ นะฮะ เวล หกสิบ ปุ๊บ ให้มาที่Rogue Harbor เลยนะครับ คุยกับวากาโนะแล้วซื้อ contract ทุกอันที่เขียนว่า demolition กับ lockpick พิมพ์ว่า demo นะครับ พิมพ์ว่า demo ในช่อง search demo ถ้ามีอะไรขึ้นซื้อนะครับ ต่อมาพิมพ์ว่า lockpick พิมพ์ว่า lock เฉยๆก็ได้ ถ้ามีอะไรขึ้นซื้อ ซื้อเสร็จกลับไปเล่นแคมเปญต่อ เวล หกสิบเอ็ด กลับมาเหมือนเดิม มาคุยกับวากาโนะต่อ Search demo search lockpick เจอซื้อทำไมไม่ซื้อให้หมด คุณไม่มีทางมี currency เยอะขนาดนั้น มันใช้ chance ซื้อ ถ้าคุณมี chance ยี่สิบ เม็ดตลอดเวลา คุณจะซื้อหมดก็ได้ แต่ซื้อแค่ demo ซื้อแค่ lockpick นะครับ ซื้อเสร็จแล้วเก็บไว้ใน heist locker เก็บไว้ที่ไหนก็ได้ที่จะไม่ลืมนะครับ แล้วหลังจากจบแคมเปญเราจะ spam heist จนกว่าเราจะมีตังค์ซื้อชุดไปเล่นในเวอร์ชันต่อไป นี่กลับมาที่ชาร์ตนิดนึงนะครับ อย่างที่บอก คุณมี choice ให้เลือกว่าคุณจะเล่น Energy Blade หรือคุณจะเล่น Self Cast Brand นะครับสำหรับใครที่เล่น Self Cast Brand ผมมี PoB เวล เก้าสิบ นะครับ ก็จะใช้เวลาในเกมประมาณสัก ยี่สิบ ชั่วโมง ไม่น่าเกินนั้น เพราะว่าแคมเปญเนี่ยผม run อย่างที่บอก ห้า สับ ห้า สับ ห้า ชั่วโมง ถ้าคุณไม่เคยเล่น PoE หนึ่ง เลย ผมคิดว่าอย่างน้อยอย่างมากก็แค่คูณ สอง ก็คือ สิบ ชั่วโมง สิบ ชั่วโมงคุณจบแคมเปญฟาร์มไฮอีก สิบ ชั่วโมง ยี่สิบ ชั่วโมงคุณควรจะเข้า PoB เวอร์ชันที่ผมแปะไว้แล้วได้ จะเป็น Penance Brand of Dissipation นะครับเวอร์ชัน Self Cast นะครับ damage กลมๆจำไม่ได้ว่ากี่ล้าน แต่เยอะพอที่จะเก็บ Atlas เองได้ทั้งหมด ต่อจากนั้นถ้าอยากพัฒนา เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันวันต่อวัน ถ้าอยากเล่น Energy Blade อย่างที่บอกเอ่อ PoB ที่ดีกว่า Build ที่ test มาดีกว่า กัปตันแลนซ์ทำไว้แล้ว ผมแปะลิงก์ใต้คลิปตามเวอร์ชันนั้นได้เลย อยากเล่นเวอร์ชันไหนก็ได้สุดท้ายแล้ว Inquisitor Patch นี้ meta ไปอยู่ที่ E-Blade แน่นอน แล้วเวลาคุณใช้ Energy Blade ข้อคุณข้อดีของ Endgame Energy Blade คือคุณชอบ skill อะไร คุณใช้ได้ทั้งหมดนะครับ มันทำงานอย่างนั้นนะครับ เพราะว่า Energy Blade มันคือ Damage คุณจะใช้ skill อะไรก็ได้ แรงเท่ากันไหมไม่เท่า เคลียร์ดีเท่ากันไหมไม่เท่า แต่คุณอยากใช้ skill อะไรก็ใช้นะครับ เพราะฉะนั้นที่ End Game มันไปตันที่จุดเดียวกัน ขึ้นอยู่กับว่าคุณอยากเล่นเวอร์ชันไหนนะเพราะฉะนั้นลีกนี้ อาจจะจับมือน้อยนิดนึง อย่างที่บอกข้างล่างลิงก์มีอะไรบ้างนะครับ วิ่งแคมเปญ PoB แคมเปญนะครับ PoB Penance Brand เวล เก้าสิบ ลิงก์ไป Channel กัปตันแลนถ้าอยากเล่นเวอร์ชัน Energy Blade นะครับ มีปัญหาอะไรนะครับ เข้ามาเจอกันตีสาม คืน นี้วันลีกเปิดนะครับ ปัญหาทุกอย่างที่อยากสอบถามเกี่ยวกับ Penance Brand Inquisitor Energy Blade Spell Blade อะไรก็แล้วแต่เข้ามาเจอกันนะครับ คลิปนี้แปะไว้ประมาณนี้ ถ้า คุณอยากเล่น Ascendancy อื่นนะครับ ใช้ plan นี้วิ่งได้ไหม ได้ แค่ไปหา node Ascendancy มาเองนะครับ safe สุดๆนะผมเป็นคนที่วิ่งแคมเปญช้ามาก ผมวิ่ง sub ห้าได้ คุณก็ทำได้นะครับ sub ห้าชั่วโมงในแคมเปญถือว่าโอเคแล้วนะครับ แล้วก็ Hierophant ก็ทำได้ Guardian น่าจะเร็วกว่านี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นฝากไว้ประมาณนี้นะ อย่าลืม Twitch มี drop นะครับ drop ทั้ง drop ฟรีแค่ดู stream แล้วก็ drop เสียตังค์กด Twitch sub นะครับ แจกสอง gift sub นะก็ได้ drop นะครับ ยังไงเข้ามาเจอกันนะคลิปนี้ฝากไว้ประมาณ ยี่สิบ นาที ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ